สวัสดีค่ะ <laughs> เสือด้วยหนู อีหยังนี่ Sao Udon ได้หยังมานี่ ทุ่มครึ่งแล้วนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการ ทุ่มครึ่งแล้ว เบิ่งแดดแดด 7:30 about, right? It's about 7:30. Look, look. This morning we look at it. เห็ด เห็ดกอ เห็ดกอ มื้อหน้าแล้วอันสาวอุดรสิพาไปหาเก็บ เห็ดกอ มันเกิด เราจะพาไปหาเก็บ มื้อนี้ได้หยังมา อุปกรณ์สองอย่างนี่ สาวอุดรจะพาไปหาของป่ามากิน หากินแถวบ้านนี่ล่ะ ฮ้อนหลาย ฮ้อนคัก Where was it? มาละ มาแล้ว บักแข้ง บักแข้งขม สาวอุดรสิมาหาบักแข้งขม มื้อเช้ามาเลย เห็นพาพี่เขามา มื้อเช้าสาวอุดรพาแฟนคลับสาวอุดรมา พี่เขาแวะมายามนะ เขาเจ้าไปอัน แวะมาเที่ยวแถวดีซี วันนี้เพิ่นก็เลยว่าหนูอยู่แถวนี้ หนูก็เลยพาเพิ่นไปขุดเอาฮากอันกอไผ่ ฮากกอไผ่ที่หนูเคยเฮ็ดคลิปลงในวิดีโอก่อนหน้านี้อะค่ะ เพิ่นจะเอาไปปลูกเฮือนเพิ่นว่าซั่น วันนี้หนูก็เลยพาเพิ่นมาเบิ่งต้นบักแข้ง วันนี้หนูมาเบิ่งมื้อเช้ามันหลายโพด หลายกว่าอันรอบก่อนที่หนูมาเบิ่งผู้เดียว บัดนี้หนูสิเก็บไป บักแข้งขมนี่นี่ มาเบิ่ง มาเบิ่ง หนูสิเก็บไปให้อันเจ้านายหนูเพิ่นกิน เขาเจ้ากินคนเวียดนาม มาเบิ่ง หลายหลาย หลายเติบเลย มาเบิ่ง เนี่ย This one and ว้าว ฮากไผ่ They have the small one too, look. Small tree. No, this one's a small tree. They grow wild. เก็บก่อน มาเบิ่ง Look there. There's a lot, look. You see? บักแข้งขม ไม่ได้สมอเลยแล้ว Dude, I think I see worm. I cut them off. <laughs> You turned me, it turned upside down. It was falling down. God, I know that I'm seeing it, but you know, I know I'm trying to cut them and make it fall down. It's turned upside down. God.
Dude, can you cut? Can you cut?
No.
Why?
This is your show, baby.
God, dude.
Well, he's gone now.
Where is go? He's falling somewhere down.
Yeah, he's gone.
He's going where? He's here. ตกใจหมดเลยว่ามันสิตกลงปิ่นเผากลับมาเสยหนูย่านแมงบงนะคะหนูย่าน
There's another one! <laughs>
What? เด้อเด้ออย่าเด้อตืออย่าเด้ออย่าสิมาล้วนเด้อ
Watch out. You see where they've been eating leaves.
I know, but I don't see them. What? What are you laughing at?
You scared of worms?
It's big one though. That's
You scared of big worms?
<laughs> อุตส่าห์ถ้าเห็นบริตั้งใจ I just see something black.
<coughs>
<laughs> I don't know. ฮ้อนโอ้ยฮ้อนเอาหลาย
Oh, shit.
<laughs> What are you laughing at? Huh?
You sure you're from the country, honey? You sure you're from the country?
Yeah.
Oh.
Huh?
You get these here?
Look, this one, another one. This one. ผู้ใดอยากได้ต้นมะปลูกก็มาเอาเด้อบักแข้งมาเอาอยู่แถวบ้านนู่นแหละเกิดน้อยต้นน้อยๆก็เกิดตั้งหลายมันขมคักเนี่ยนี่บักแข้งขมนะ
You're gonna get these?
หัวหนอน
The first ones you saw?
They got over there. You see that?
Get in there.
I don't want to get in there. Yeah, but don't tell her. Okay.
You can always use a stick to bring it to.
I give it to my Ma. Ma, they got that one over there.
I'm not getting in there.
Why?
He's probably got all kinds of ticks and stuff in there.
They don't have tick.
You want to walk down and see if there's more down there?
They don't have more down there. Maybe have more some over here. Yeah.
เอาไปเฮ็ดหยังกินบักแข้งขมเอาไปกินกับป่นแต่ หนูสิไปลองกินกับป่นเบิ่งอยู่ แต่ว่าหนูเคยกินอยู่บ้านเฮานะ หน่วยน้อยๆน้อยๆบักแข้งขมน่ะ เอาไปกินแซ่บหลายกับป่น หมดไปเถอะ Can you find some more? No, yeah.
I don't know. Back in there. I look over here.
No, they don't have any more down there.
How do you know?
Done?
Mm.
หมดแล้วเบิ่ง สาวอุดรได้ส่ำนี้ล่ะ บักแข้ง บักแข้งป่า มีส่ำนี้ล่ะ มีหน่วยน้อยอยู่กับต้นนี้น้อย ดอกกำลังเกิด เอาไปกินกับป่นค่ะ สาวอุดรเฮามาเบิ่งอันนี้ล่ะ ส่ำนี้ล่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ